คลิปนี้นะครับจะพูดถึงแฟนบาสที่ตามมาตั้งแต่ยุคไมเคิลจอร์แดน ยุคโคบี้ ยุคชาคิลโอนีล ยุค สองพัน ลามมายันปัจจุบัน คุณตามดูบาสกันมาเป็นแบบเวลานานมากๆ แต่คุณไม่รู้เลยว่าคุณตามมันมานานขนาดไหน ผมจะบอกว่าวันนี้คุณแก่แล้วนะ ถ้าคุณเป็นแฟนโคบี้ในยุค สองพัน เนี่ย วันนี้คุณแก่มากนะ เหตุผลที่คุณแก่ไปฟังกัน ใต้แป้น STORY เรื่องแรกนะครับที่จะแสดงว่าคุณเนี่ยอายุเยอะแล้วเนี่ยนั่นคือเรื่องของ lebronjames เชื่อเหลือเกินว่าใครที่ตามดูเลบรอนมาตั้งแต่แรกๆนะ เราก็จะเห็นภาพเลบรอนเล่นกับลูก ลูกตัวน้อยๆน้อยเดียวเท่านั้นแหละ แต่ว่าวันนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ lebronjames ถูก draft เข้า เอ็น บี เอ เขาเป็น draft อันดับที่ ห้าสิบห้า และตอนนี้lebronjames กำลังเล่นทีมเดียวกับเลบรอน ตัดภาพไปครับ ตัดภาพไป ตัดภาพไปสมัยlebronjamesเป็นเด็กตัวน้อยๆเดียว แล้วมาวันนี้เขากำลังเป็นเพื่อนร่วมทีมกับเลบรอน นี่คือเรื่องที่ยากที่สุดหนึ่งเรื่อง จะหานักบาสคนไหนที่ได้เล่นกับลูกมันเป็นเรื่องที่ยากมาก คนที่เป็นพ่อก็ต้องดึงตัวเองเล่นแบบ ยี่สิบ ปีขึ้นรอลูกโต และลูกก็ต้องเก่งพอจะเข้า เอ็น บี เอ และพอlebronjamesที่ตัวน้อยๆเข้า เอ็น บี เอ ได้ รู้ทันทีเลยว่าเราเนี่ยแก่เกินไปแล้วนะครับ เรื่องต่อมา rookie ในปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่เกิดปี สองพันห้า ไม่ว่าจะเป็นซาหรือว่าริซาเชอร์ สองพันห้า เนี่ยเด็กเหล่านี้ไม่ทันเหตุการณ์สำคัญหลายเหตุการณ์นะ เขาไม่ทันยุคไอเวอร์สัน เขาไม่ทันยุคโคบี้แช็ค เขาไม่ทันยุคไมเคิลจอร์แดนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ได้ดูอย่างแน่นอน เขาจะทันในยุคที่มันเฉิดฉายแล้วของเลบรอน เคอรี่ เคดี อย่าแปลกใจนะครับที่นักบาสยุคปัจจุบันเนี่ยจะเทิดทูน stephencurry จะเทิดทูนเลบรอนกับ เค ดี พวกเขาโตมาในปี สองพันห้า มันเป็นปีที่มี YouTube แล้ว เด็กก็จะฝึกดู YouTube วนไปวนมา และก็อย่าแปลกใจที่เด็กสมัยใหม่จะเลี้ยงบอลคล่องมาก เขาโตมากับการดู YouTube และฝึกบาสสไตล์แบบนั้น ต้องบอกว่าไอดอลเราในยุค สองพัน ยุค เก้าสิบ พวกเขาไม่รู้จักแบบเราแล้วนะจ๊ะ ซึ่งในปี สองพันห้า ที่เด็กพวกนี้เกิดเนี่ยยังเป็นยุคที่steavenashเป็น เอ็ม วี พี ดไวท์ฮาวเวิร์ดเพิ่งเข้าลีก ไอเวอร์สันยังเป็นราชาทำคะแนน ไม่อยู่แล้วนะครับ คนพวกนั้น ในเรื่องที่สามเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราจะแก่เนี่ยขอให้มองที่stephencurry เคอรี่อายุ สามสิบเจ็ด แล้วนะครับ เขาเนี่ยเหมือนเพิ่งจะดังเมื่อวานเอง เหมือนตอนช่วงเวลาที่เคอรี่ยิงสามแต้มเนี่ยเกิดเพิ่งเดือนก่อน แต่ว่ามันผ่านมานานแล้วนะครับ stephencurry อายุจะ สามสิบเจ็ด แล้ว ในช่วงเวลาที่เขากำลังเปลี่ยนผ่านบาสเกตบอลเป็นโลก สาม แต้มเนี่ยอยู่ในยุค สองพันสิบ ซึ่งเขาก็เป็นแชมป์ เอ็น บี เอ หลายสมัย เขาเล่น เอ็น บี เอ มา สิบห้า ปีแล้ว เราจะไม่รู้สึกแก่ได้ไง เคอรี่ยังแก่ตามเราเลยนะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยนั่นคือคริสพอลคริสพอลเนี่ยบางคนเนี่ยตามดูตั้งแต่ draft นะว่าเฮ้ย draft เข้ามาจะเป็นยังไง และย้อนเวลามาอย่างรวดเร็ว ผ่านทีมมามากมาย ปัจจุบันคริสพอลเล่น NBA มา ยี่สิบ ปีแล้ว ปีนี้กำลังจะไปเล่นกับวิกเตอร์เวมบันยาม่าจะเป็นคู่หู เป็นเด็กสุดที่มีรูปร่างมีพรสวรรค์ กับตัวเก๋าอย่างคริสพอลจะผนึกกำลังกัน เผลอแป๊บเดียวเท่านั้น การเดินทางของคริสพอล นิวออรีนฮอร์เน็ตไปคลิปเปอร์ ไปล็อกเก็ต ไป โอ เค ซี ไปนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด แต่ก็ยังไม่ได้แหวน และก็ปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย assist ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้งแล้ว แล้วทำแต้มประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน แล้ว และก็ยังอยู่ใน NBA และยังเป็นผู้เล่นระดับท็อปนะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยสำหรับติ่งโคบี้เลย ถ้าใครเป็นติ่งโคบี้เนี่ยพวกคุณแก่แล้วนะครับ แชมป์ครั้งสุดท้ายของโคบี้ไบรอันที่ฟาดฟันกับบอสตันเซลติกมันย้อนไป สิบห้า ปีที่แล้ว ถ้ามันตั้งแต่ย้อนไป สิบห้า ปีเนี่ยเด็กคนนึงเนี่ยมีบัตรประชาชนได้เลยนะ ซึ่ง สิบห้า ปีก่อนเนี่ยมันเป็นยุคสมัยที่เราโคตรมัน ตอนนั้นเนี่ยโคบี้ไบรอันสู้กับ kevingarnett เลอาเลนพอเพียสของเรามีโคบี้มีกาซอ อัดกันแบบมันมาก นี่คือหนึ่งในซีรีส์รอบชิงที่น่าจดจำที่สุดหนึ่งซีรีส์โคบี้ไล่บี้ kevingarnett จนเลเกอร์คว้าแชมป์ได้ โคบี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สุดยอดณเวลานั้น เป็นจอมทำคะแนน Mamba Mentality สัญชาตญาณมาครบทุกองค์ และก็เป็นแชมป์ในยุคนั้น เป็นหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นที่เรายังตามหาติดตามตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะครับ และก็คุณจำได้ไหมลูกบล็อกของเลบรอนที่บล็อกใส่อีกี้ไครียิงแสกหน้าเคอรี่ เราเห็นภาพเนี้ยวนวนวนดูซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแต่รู้หรือไม่ว่ามันผ่านมา เก้า ปีแล้วนะพี่น้อง แชมป์ที่เลบรอนโกงความตายพาคลีฟแลนด์ชนะโกลเด้นสเตทวอริเออร์นี่คือหนึ่งในแชมป์ที่น่าจดจำเช่นกัน แต่เหมือนเราดูมันทุกวันจนเหมือนมันผ่านมาเมื่อ สองสาม ปีก่อน แต่ถ้าดูเวลาจริงๆเนี่ยมันผ่านมา เก้า ปีแล้วเรบอน ไคลี่ เคอรี่ เดมอนกรีน อยู่ช่วงท้ายอาชีพกันหมดแล้วนะครับ อะไรที่เราเคยมันเมื่อวันก่อน ตอนนี้เขาแก่จนใกล้เลิกเล่นแล้วนะครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งในยุคสมัยของ โอ เค ซี เจมส์ ฮาร์เดน เค ดี เวสต์บรูค นี่คือเหล่าพลังหนุ่มในวันนั้น รู้หรือไม่ว่า โอ เค ซี ไม่เข้าชิงชนะเลิศมา สิบสาม ปีแล้ว ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาเข้าไปปะทะกับเรบอน ผ่านมา สิบสาม ปีแล้วพี่น้อง มันเร็วเหลือเกินเวลา ต้องบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ย เค ดี เก่งมาก ฮาร์เดนก็สุดยอด เวสต์บรูคก็ยอดเยี่ยม ตอนนี้พวกเขาเนี่ยเข้าสู่ท้ายอาชีพแล้ว แล้ว สิบสาม ปีที่ผ่านมา ปีนี้พวกเขาจะนำเด็กดาวรุ่ง ไม่ว่าจะเป็น เอส จี เอ เชดโฮมเกน เจเรนวิลเลียม เขาตั้งเป้าจะเข้าชิงอีกครั้ง หลังจากผ่านมา สิบสาม ปี ใครเป็นแฟน โอ เค ซี ก็มีใจหายเหมือนกันนะ ตามมาตั้งนาน เพิ่งจะรู้ตัวว่า สิบสาม ปีแล้วที่ไม่ได้เข้าชิง เรื่องต่อมา ผู้เล่นที่ทำให้ผู้เล่นเปลี่ยนไปนั่นคือเควินการ์เนต เควินการ์เนตคือหนึ่งในผู้เล่นมัธยมที่เข้าสู่ เอ็น บี เอ แล้วก็เป็นคนที่เปิดประตูให้ผู้เล่นยุคใหม่ ยุคก่อนก็มี แต่ยุคใหม่ที่เดินตามมาเนี่ยก็เดินตามเควินการ์เนต เควินการ์เนตเนี่ยถูก draft มาในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เขาเป็นเด็กมัธยมที่เข้าสู่ เอ็น บี เอ ผ่านมาแป๊บเดียว เพิ่งเห็นอยู่ในนิตยสารเมื่อวันก่อน ตอนนี้เวลาล่วงเลยมา สามสิบ ปีแล้วคุณ เควินการ์เนตเข้า draft มา สามสิบ ปีแล้ว เวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็ว เขาเป็นคนปูทางให้โคบี้โรบอนเข้าสู่ เอ็น บี เอ ตั้งแต่แบบพวกมัธยม ซึ่งเควินการ์เนตเนี่ย โอ้โห สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีเรื่องใหญ่ๆของเจ้าตัวนะ เป็นผู้เล่นมีช่วงหนึ่งรับเงินมากสุดใน เอ็น บี เอ สัญญาใหญ่เลย แล้วก็เป็น เป็นหน้าเป็นตาของทิมเบอร์วูฟ พาบอสตันเซลติกเป็นแชมป์ แล้วก็เควินการ์เนตก็เป็นสุดยอดผู้เล่น ผ่านมา สามสิบ ปีแล้วนะคุณ เร็วเหลือเกินเวลา เรื่องต่อมา สมัยเด็กเนี่ย เราอาจจะมองเลบรอนว่าโอ้โหเลบรอนก็อายุต่างจากเราไม่มากหรอก มองไปผู้เล่นรุ่นใหม่ๆ เฮ้ยคริสพอลก็รุ่นใกล้เคียงกับเรา เฮ้ย steavenash อ่ะห่างกันไม่เยอะ ไอเวอร์สันอะไรอย่างเงี้ย แต่รู้หรือไม่ว่าถ้าเผลอแป๊บเดียวในวันเนี้ย ตอนเนี้ยโค้ชโจมาซูล่า โค้ชบอสตันเซลติกที่เป็นแชมป์เนี่ย อายุ สามสิบหก เราเนี่ยแก่กว่าโค้ชแล้วนะคุณ เราเผลอแป๊บเดียวดูบาสมายุค เก้าสิบ เนี่ย ปัจจุบันเราแก่กว่าโค้ช เอ็น บี เอ แล้ว เราเทียบกับผู้เล่นไม่ได้แล้ว ผู้เล่นเนี่ยเป็นรุ่นลูกเราแล้ว เราเนี่ยแก่รุ่นโค้ช เอ็น บี เอ แล้วนะครับ เผลอแป๊บเดียวเท่านั้น เราแก่แก่ แล้วก็เรื่องสุดท้าย รัสเซลเวสต์บรูก รัสเซลเวสต์บรูกเนี่ย ตั้งแต่ก้าวเท้าออกจาก โอ เค ซี มาเนี่ย ชีวิตเขาก็โหพเนจรเลย ไปทั่วเลยเลเกอร์ วิสาด คลิปเปอร์ ล็อกเก็ต ไปโอ้โห แล้วนี่ก็เปลี่ยนไปอีกไปเดนเวอร์ เจ็ดปีหลังเขาเปลี่ยนไปหกทีม เราเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนเราเพิ่งดูเวสต์บรูกร่างสุดยอดเมื่อไม่นานมานี้เอง แต่มันแป๊บเดียวเท่านั้น มันผ่านมาเจ็ดฤดูกาลแล้วนะครับ เวลามันทำหน้าที่ของมันแบบไม่หยุดหย่อน มันรวดเร็วจริงๆ คลิปนี้ต้องบอกจริงว่า เราแก่แล้วจริงๆนะ ใครเป็นแฟนเคอรี่เนี่ย เดี๋ยวเผลอแป๊บเดียวเนี่ย เดี๋ยวยุคบอนนี่ พวกคุณก็จะต้องแก่ตามผมละ ก็เอามาแซวคนแก่เอามาให้รำลึกว่า เฮ้ย เวลามันช่างรวดเร็วเสียเหลือเกิน ใครรู้ตัวว่าแก่กด โอให้ละกัน จะได้รู้ว่าเราเนี่ยโอนแล้วก็แก่ไปพร้อมๆกัน ใครเป็นคนแก่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ช่องนี้ผู้ใหญ่ดูเยอะ ผมรู้ว่าโดนเส้น